ไส้ของเราจะไปหาทางนู้น เนี่ยไส้อึ๊บโอ๊ย โอ๊ย จิบโอ๊ย โอ๊ยไส้นี่คือหายากมาก เวอร์ เออ ฮะ ใส่ไส้เข้าไป เชอรี่นะ เอ้ย ได้ไง อุ้ยเอาขวดน้ำนี่ออกไปเอามาวางไว้นี่ให้น้ำหกเราต้องไม่เติมใหม่นะโคตรลำบากเลย ลำบากยังไงรู้ปะ โอ้ย เออนั่นไงสั่งสามสี่อัน ปึ๊บปึ๊บ ใส่เข้าไปเลยสองสามอันพอ เก็บไว้ใช้วันอื่นบ้าง หาเสร็จแล้วหน้าตาของเรามันก็จะเป็นแบบนี้ โรยผงอีกนิดหน่อยจุ๊บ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  ว่าแต่ ทุกคนว่าเราผิดไปปะ เออใช่ปะ ไป จิ๊บ โตเกียว <coughs> จะพับเหมือนโรตีหน่อยนะคะ อาฮีอาฮี อาเฮือโรตีของฉัน ต้องม้วนเป็นอะไรอีกแล้ว เออ เออ <laughs> ทุกคนเราต้องไปหาโรตี ใหม่เริ่ม มาหาโรตีแผ่นใหม่ ฮะฮะ โรตี เก่าเกินนี่ไงล่ะโรตีฉันต้องการจับไป ฮะฮะ ฮะเหนื่อยฮะฮะ ฮะ ฮะ